สวัสดีครับวันนี้หลายคนเนี่ยคงได้ยินข่าวว่าผู้นำแวกเนอร์อย่างเยฟกินี พริโกซินเครื่องบินตกเสียชีวิตมีรายงานว่าเครื่องบินลำดังกล่าวมีคนอยู่บนเครื่องนี้10คนแล้วก็ทั้งหมดเสียชีวิตไม่มีผู้รอดชีวิตนะครับซึ่งเครื่องบินที่ตกเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของพริโกซินซึ่งเดินทางจากกรุงมอสโกจะไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเวลา 17 นาฬิกานะครับตอนนี้พบศพแล้ว8ศพจากข้อมูลที่บอกว่ามีคนบนเครื่อง10คนเนี่ยอันนี้รวมถึงลูกเรือหมายถึงนักบินแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับทางรัสเซียจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องนี้อีกทีมีการบอกว่าผู้นำแวกเนอร์เสียชีวิตแล้วอันนี้ก็มาจากสื่อทางฝั่งแวกเนอร์เองนะครับแต่ว่าจากข้อมูลเรดาร์เครื่องบินหลุดจอเรดาร์ไปประมาณ 18:11 นาทีไม่นานหลังจากเครื่องตกนะครับก็มีเครื่องบินอีกลำที่เกี่ยวข้องกับพริโกซินเนี่ยบินมุ่งหน้าสู่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแต่ว่าได้บินกลับมาจอดในกรุงมอสโกทีหลังนะครับ มันมีข้อมูลว่าพริโกซินเนี่ยอยู่ในเครื่องบินลำที่ตกแล้วก็มีการออกข่าวว่าพริโกซินเนี่ยเสียชีวิตแล้วในขณะที่แอดมินทำคลิปอยู่นะครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเรื่องนี้ทางยูเครนโดยมิไคโลโพโดยักซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาประธานาธิบดีของยูเครนนี่กล่าวว่าเห็นได้ชัดว่าปูตินเนี่ยไม่ให้อภัยใครเลยนะครับปูตินกลัวทุกอย่างการจัดการกับพริโกซินเป็นสัญญาณจากปูตินไปถึงคนอื่นๆนะครับที่คิดไม่ซื่อกับปูตินให้ระวังตัวไว้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในปี 2024 ไม่จงรักภักดีกับปูตินก็อยู่ไม่ได้นั่นคือคำเตือนจากปูตินนะครับแล้วก็เป็นคำพูดของที่ปรึกษาประธานาธิบดีของยูเครนแน่นอนว่าแอดมินเห็นต่างในเรื่องนี้นะครับหลายคนคิดว่าปูตินเนี่ยเป็นคนจัดการแต่ถ้าเราพิจารณาอีกทีนะครับปูตินต้องการพึ่งพาแวกเนอร์และก็พยายามหาทางออกให้กับแวกเนอร์โดยการให้มาอยู่ในเบลารุสแล้วก็ให้ดูแลแอฟริกาและตอนนี้ประเทศไนเจอร์ก็กำลังมีเรื่องอยู่นะครับและแวกเนอร์ก็เป็นกำลังหลักที่จะช่วยประเทศไนเจอร์ มันไม่มีเหตุผลที่ปูตินเนี่ยต้องมาจัดการกับพริโกซินในตอนนี้แอดมินเคยอธิบายว่าปูตินเนี่ยขึ้นมามีอำนาจโดยไม่มีสายสัมพันธ์กับกองทัพรัสเซียนะครับปูตินสร้างแวกเนอร์ขึ้นมากับมือเป็นกองกำลังส่วนตัวปูตินต้องอาศัยแวกเนอร์และพริโกซินคือคนที่จงรักภักดีกับปูตินในที่สุดการมองว่าปูตินสั่งเก็บพริโกซินแอดมินไม่เชื่อในเรื่องนี้ไม่มีพริโกซินปูตินลำบากนะครับและพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยมีข่าวปลดพลเอกเซอร์เกย์โซโลวิกินหรือว่านายพลอามาเกเดนออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทางอากาศและก็อวกาศนะครับแอดมินมองว่ามันเป็นการกระชับอำนาจของฝ่ายกองทัพรัสเซียเพราะว่าพริโกซินเนี่ยประกาศเป็นศัตรูกับรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเซอร์เกย์ซอยโกและก็วาเลรีเกราซิมอฟประธานเสนาธิการอย่างชัดเจนนะครับและก่อนหน้านี้ก็มีการพยายามลอบสังหารพริโกซินนี้มาแล้วซึ่งพริโกซินอยู่ได้เพราะว่าปูตินมาคราวนี้พริโกซินเสียชีวิตจริงปูตินก็หนาวเหมือนกันนะครับเหมือนขาดมือขวาไปมันเป็นการตัดกำลังของปูตินนี้ไปด้วย แอดมินวิเคราะห์ว่าตอนนี้ภายในของรัสเซียเนี่ยปั่นป่วนหนักกองทัพไม่อยากรบแล้วเพราะถ้าเวลานานไปรัสเซียสู้สายป่านของยูเครนนี่ไม่ได้แม้ว่าตอนนี้รัสเซียยังยันได้นะครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยได้อาวุธมาไม่มากนักแต่ว่าต่อจากนี้ยูเครนได้อาวุธมากขึ้นมันก็ไม่แน่แล้วนะครับกองทัพรัสเซียต้องรีบจบขึ้นอยู่กับว่าจะจบแบบไหนการเลือกตั้งรัสเซียในปี 2024 อันนี้ก็น่าสนใจมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามก็ได้สรุปพริโกซินเครื่องตกแอดมินมองว่าเป็นผลเสียกับปูตินมากกว่าจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตามนะครับมันบอกได้ว่าภายในรัสเซียนี่รอวันปะทุจักรพรรดิปูตินตอนนี้นอนหนาวอยู่แน่นอนนะครับ ส่วน 547 วันสงครามยูเครนนี่เป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานมีข่าวปลดนายพลอามาเกดอนเซอร์เกย์โซโลวิกินและก็ตั้งพลเอกวิกเตอร์อัพชลอฟขึ้นมาแทนที่นะครับเอาจริงก็ไม่มีใครเห็นนายพลอามาเกดอนนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กบฏแวกเนอร์แล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ยังอยู่ไหมส่วนกรุงมอสโกเนี่ยก็มีการถูกโจมตีแบบต่อเนื่องรัสเซียบอกว่าได้สกัดโดรน3ลำทำให้ต้องระงับเที่ยวบินในกรุงมอสโกแต่ว่ารัสเซียก็ได้รับความเสียหายในตัวอาคารที่โดรนตกใส่นะครับแต่ก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บนี้เช่นเคยส่วนทางรัสเซียก็พยายามโจมตีเมืองโอเดสซาและก็บริเวณชายแดนยูเครนกับโรมาเนียอันนี้ก็เพื่อสกัดการส่งออกธัญพืชของยูเครนนะครับทางด้านยูเครนได้มีการปักธงในเมืองโลโบทีเน่ในภูมิภาคซาปอริเซียหลังจากที่ยูเครนยึดได้เป็นผลงานของกองพลน้อยยานยนต์ที่ 47 นะครับตอนนี้เป้าหมายของยูเครนก็คือเมลิโตปอนอกจากนั้นยูเครนก็ยังรายงานว่าได้จัดการ S-400 ของรัสเซียในแหลมไครเมียได้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะตามให้ว่าจริงไหมถ้าไครเมียไม่มี S-400 ก็อันตรายเพราะว่าจะโดนทั้งเครื่องบินแล้วก็โดรนนี้แน่ๆเรื่องนี้รัสเซียก็ยังเงียบอยู่นะครับ ส่วนมากข่าวของแอดมินจะเอามาจากอัลจาซีราไม่ไป BBC ของอังกฤษหรือว่าทัสของรัสเซียนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าอัลจาซีรามีความตรงนี้ใช้ได้มีผู้ชมบางคนให้แอดมินเนี่ยไปดูข่าวอีกทางนึงก็คือข่าวจากทางรัสเซียบ้างนะครับแอดมินก็ดูทุกวันนั่นแหละครับแต่ว่าสภาพการรายงานจากสื่อของรัสเซียเนี่ยมันไม่เป็นอิสระเท่าไหร่มันมีแต่การยกยอปอปั้นเกินไปตามสไตล์คอมมิวนิสต์เราจะหาความจริงจากโลกคอมมิวนิสต์นี่ได้ยากมากอย่างสงครามผ่านมา 547 วันอันนี้บอกว่ายูเครนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยทำไมรัสเซียไม่ยึดยูเครนให้มันจบๆไปปล่อยไว้หาคุณพ่อของปูตินเลยครับ ข่าวจากกองเชียร์รัสเซียก็จะมีแต่ยูเครน NATO เสียหายหนักยูเครนใกล้ยอมแพ้ยุติสงครามแล้วยูเครนกับ NATO รบแบบใดก็แพ้ให้กับรัสเซียแบบหมดทางสู้มันเหมือนอยู่กันคนละโลกนะครับมันเหมือนมนุษย์ถ้ำที่ไม่ได้เห็นโลกภายนอกนี่มากนักถ้ายูเครนหมดทางสู้จริงสงครามมันมาไม่ถึง547วันหรอกครับส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 24 สิงหาคม 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 159,160 นาย เพิ่มขึ้น 340 นาย รถถัง 4,375 เพิ่มขึ้น 2 คัน ยานเกราะ 8,511 เพิ่มขึ้น 23 ปืนใหญ่ 5,333 เพิ่มขึ้น 15 ระบบจรวด 723 เพิ่มขึ้น 1 ระบบป้องกัน 494 เพิ่มขึ้น 3 เครื่องบิน 315 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 316 เท่าเดิม โดรน 4,344 เพิ่มขึ้น 20 ขีปนาวุธ 1,406 เท่าเดิมนะครับ เรือรบ 18 เท่าเดิม พาหนะ 7,773 เพิ่มขึ้น 28 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 801 เพิ่มขึ้น 1 นะครับ การสูญเสียมีทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้รวบรวมหรือว่ารายงานตัวเลข รายงานมาทีก็เกินความจริงนี่ไปเยอะ โลกคอมมิวนิสต์ไม่ได้มีระบบระเบียบอะไรมากนัก บริหารแบบบ้านๆนะครับ เราต้องรอดูการยืนยันซากของพริโกซิน ล่าสุดก็มีรายงานว่าพบร่างทั้ง 10 คนแล้วบนเครื่องนะครับ ต้องรอยืนยันตัวตนว่าเป็นพริโกซินนี่จริงไหม แล้วพวกทฤษฎีที่ว่าปูตินกับแวกเนอร์รวมหัวกันหลอก NATO ก็เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่เบลารุส ต้ม NATO แบบเหนือชั้น ปูตินสมองเพชรเกล็ดพญานาค เลอะเทอะทางความคิดนะครับ ต้องถามว่าคิดได้อย่างไร ถามต่อว่าเอาอะไรคิด ถามต่ออีกนิดว่าอายไหม เวลาพูดออกมาอันนี้อยากรู้จริงๆนะครับ ยังไงถ้าผู้ชมชอบก็กดติดตามให้แอดมินด้วย ขอย้ำว่าแอดมินเนี่ยไม่เข้าข้างรัสเซีย ไม่เป็นกลางอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นธรรมพูดตามความจริงนะครับ และตั้งแต่แอดมินทำข่าวยูเครนมา แอดมินจัดหนักรัสเซียมาตั้งแต่วันแรก แล้วก็วิเคราะห์มาปีกว่าๆแล้วนะครับ และก็ตรงตามที่แอดมินได้วิเคราะห์ไปในประมาณ 80-90% ก็ถือว่าใช้ได้ ก็มาจากการหาข้อมูลลึกๆนี่แหละครับ และตอนนี้ถ้าแอดมินเนี่ยจะวิเคราะห์ว่ารัสเซียนี่ปั่นป่วน ปูตินเข้าเขตอันตรายจะเชื่อกันไหม เกมบนดินดำเนินไป เกมใต้ดินก็ต้องมีด้วยนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินนับถือทหารยูเครน ภาพของทหารยูเครนทุกภาพ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขายังอยู่ไหม แต่ว่ายังอยู่หรือว่าไม่อยู่เนี่ย ทหารยูเครนทุกคนก็เป็นวีรบุรุษนี้ไปแล้ว ไม่ต้องโหวตไม่ต้องมาหาเสียงกันนะครับ วีรบุรุษกับโจรเนี่ยมันต่างกัน